บายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิม สุดปีกายเขาจอดพุ่นว่าแม่นติ เอาเพียงสิจำว่าได้แล่นหมุนก็ไปหันไหมปีกายได้ไหมนั่นไหม มองตู้ลำโพงอะนะเดี๋ยวนี้เจ้ายางไปเบิ่งก่อนสุปีเขาเข้าไปกกโพแล้วก็เลี้ยวไปกกลำโพงแม่เมียนแม่ เนี่ยเขาไปหนาพระธาตุเลยสุปีแล้วล่ะ จื้อได้ไป เออย่างเขาไปหันมองตู้ลำโพงเลยปีกายน่ะเขาไปหันไปเนี่ย เขาไปมองตู้ลำโพงน่ะสุปีนั่นน่ะ ถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว เฮิงเอ้ย
มีจักคันก็รถหกล้อนี่
ปัดทุ รถหกล้อ14คันครับ เฮ้อมาจากคันแล้วเนี่ย
มันท่านเครื่องก็ได้หกนึงอ่ะ
เออ14คันรถบัส4เป็น18
18
สวัสดีครับ พากันมาเตรียมปูสัตว์ติ ใส่ไปศาสตร์ใส่ไปนี่ งานฟรีคืองานบาทงานใส่บาทหรืองานฟรีนี่
บาท 120 บาทให้จังได
โอ้
ร้อยเดียวนี่ล่ะ
กระสุปีตัวแม่นติพี่ไก่นี่ก็คนหลาย
แมนแมนปีกายกับมุ้เจ้านี่ล่ะมา
เอาพี่ไก่เพชรลำเพิ่นมาต่อเฮานี่
แมน ปีกายนี่มุ้เจ้า
ปีนี้จักมือ
สามคือเก่าล่ะ
ผู้ใดแม่คณะใด
มื้ออื่นระเบียบ
ปฐม
แล้วก็ปฐม
สาวน้อยระเบียบปฐม
เฮาก่อนหมู่ติใช่โย
แมน เอาปีกายมุ้เจ้าก้อนหมู่บ่ฮะ
พี่ไก่นี่พี่ไก่เฮาที่สองแม่นติ
อยู่บ้านโคกรามบอย
บ่แม่นหยังได้น่ะเหม็นเหี่ยวขันมาลุ้นหมู่น่ะนะ เออห้องน้ำก็เต็ม เบิ่งไทยพญารัตน์ได้นั่นน่ะ
เบิ่งให้เราเนี่ยเด้อ
หัวหน้าข่อยหังสำคัญเด้อน่ะคันไปบูไปเลยเด้อนั่นน่ะ
บูไปรถจักคันละรถอันหางเครื่องเฮา
อันนี้ 4คันครับ
สี่ สี่คัน หางเครื่องสี่
รถ6 ล้อ14
หกล้อ14 หางเครื่องอีกสี่
เออ เบิ่งอัน พี่ใจพี่ใจ ฮะ
ซอยหลังห้องน้ำ
เออมันก็ไปมันไปซอยนี้หรือไปซอยนั่นนี่แหละพี่ไก่นี่
นี่
อันเฮาหมุนไปหัน
ซอยหลังห้องน้ำ ซอยนี้ไปบ่ได้
เอาอีพ่อคอยเจ้าขึ้น
ไปซอยหลังห้องน้ำ
ไม่รถบัสไปนี้ปีที่แล้วอ่ะเออรถบัสไปนี้
บอก มันติดอันสายติดหยังต่อหยังเต้
ยกเพิ่นยกไห้ตัว เพิ่นยกไห้แต่ว่า
ทางนี้ง่าย
6ล้อไปนี้
พญายุทธ
จ้ะ
อย่าออกซื่อสิเว้าหนึ่งฟัง
เอาบ่ออกจังดีออกรถ
เออ บอกจังได
ออกรถ
บ่สิเว้าหนึ่งฟัง
ว่าจะได้ถึงกล้องมันยังไงถึงกล้องพยุทธอยู่นี่
ความลับกับผลลัพธ์ไปว่าในความฝัน
<laughs> แซ่บบ่แม่ นั่นไปว่าแล้วตัว ทั้งนี้ก็พอทั้งนี้ประเทศนี้เอา
แถวนี้ แถวนี้เขาบอกความมีความลับกันตัว
เพราะว่าข่อยเว้าหนึ่งให้ฟัง
เว้ารถแม่มาเว้า
บอกว่าได้
มันเว้าบ่ได้มันอัดอั้นตันดังติแม่
ใช้รถเจ้าอยู่ทางไหนพยุทธ์
<laughs> นั่นดิก็จอดอยู่หม่องเก่าข่อยด้วย เจ้าสิจอดน้ำข่อยบ่ซั่นน่ะ
โอ้ยข่อยพุ่น
เจ้าอยู่ข้างเมนคือเก่าเหมือนเดิม
มีไฟมีหยังพร้อม
ม
เปิดีแอร์เย็นฉ่ำอยู่พุ่น
ปาดอยู่ข้างเตา
บ่
บัฟฟาโล
อยู่หลังมีหลังคามีหยังพร้อมเลย
นี่
สบาย
ผู้ใดบอกข่อยว่าพญาวันว่ารถจื้อว่าได้ที่บ้านมันอยู่อั่นเจ้าหันหน้าใส่ประตูโค้งเก็บๆโอ้ยบัดข่อยมาพี่ได้ไหมยังไง
อ้อ
ข่อยหมุนอ้อมบ้านมาพี่ข่อยมาฮอดรถก้อนรถบัส ข่อยนำก้นเขาเจ้าได้เนี่ย มาพี่มันน่ะสำบายนี่ออกมาออกไสนี่ ฝรั่งบอกข่อยดอกว่าก็ข่อยสิเลี้ยว
บ่
วิ่งไปวิ่งไปเราเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาพะนะ
จะได้คลิปบ่
มอง
จะได้คลิปวิดีโอ
ได้
แท้เจ้าคือบ่คือฝรั่ง
โอ้ย
เอาเมื่อคืนที่ก็มาปราดคนใช้เมื่อคืนนี่
อันนี้มันบ่เป็นฝรั่งแล้ว
เมื่อคืนนี้คอมเมนต์
อ๋อทำไม
จุงกราแมวบองบนกรุ๊ปเนี่ยแซมไซเมื่อคืนนี่ทั้งคุณ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไปมีอะไรแล้วบอกดีๆเรายืนอยู่มองประตูเข้าไม่เห็นแล้วเนาะ ทางเข้าบ้านเขาใช่ไหม แต่มีฝรั่ง รอ เอาพญารัตคือวนไปทางไหนเฮือเราอยู่จังไหน
จัก
ห้องก็มาขั้นแรกจังเลยครับนี่
บ่คันหนึ่งเขาเข้าไปเบิดแล้ว
รถบัสอ่ะ โอ้หมู่นึงเข้าไปแล้ว
คันหนึ่งเขาเข้าไปแล้ว
พญารัตข่อยคือแพ้ว่ามื้อนี้ไหม
เอา
ปกติพญารัตบ่แพ้ไผดิ
มือใดมีเมียมานำนั่นซ่า
ที่
กลัวเมียสิเข้าเซเว่นเซหยังเนาะ
โอ้
มือใดบ่มีเมียหั้นฟ้าว
ซุมือพญารัตสิมาฮอดก่อนหมู่
ฟ้าวมาขอโทรศัพท์
<laughs>
<laughs> เมียจริงเด้
มีจริงท่านลงรถ แล้วบ่ใครลงแดดอ่อนๆจังซี่แล้วย่านแล้วหน้าดำ
เดี๋ยวอะแดดร่มลมตกสิพาเฮ็ดกิจกรรมพูดกลางทุ่ง
พุ่นลงทงลงทาพุ่นเนาะ
บวงสรวงอ่ะ
บ่ใช่
รำถวายเขา <laughs>
ป้าตะข่อยเมียมึง
อะไร
เมีย
เบียร์กับอาจารย์มาเฮ็ดหยัง
เฮาเฮ็ดอิหยังมันจังสิเฮ็ดเส้นมันได้ไง
เฮ็ดหยัง
มันอยากหัวดีหลายเนาะ
แม่นเฮ็ดหยัง
เฮ็ดอิหยังมันจังสิบ่ได้หัว
นั่นล่ะ แต่ว่ายายแก้มน่ะข้อยรู้แล้ว คนมันรักมันมาเต้นอยู่หน้าร้าน มันมาฟ้อน
เออเนาะมันเป็นคนอยากอายเป็นเออ
แม่น คนมาปูสาดช่วง6 โมงทุ่มเต้นนี่เลย
แม่นเต้นอยู่นี่เลย เออ เปิดเพลงเขาถือเอาน้ำมาเปิดเล่นปะ
แต่ เบียร์นี่เด้ เบียร์นี่เฮ็ดหยัง
เบียร์มันคันแนวมันเก่ง
อืมให้มันโดดข้ามคลองน่ะบ่
มันบ่เก่งเรื่องหยังวะ
ฮะ ต้องเฮ็ดให้มันหัวมันจั่งสิเหี่ยวแตก ให้มันโดดข้าม
พุ่นพามันลงทงลงทานว่าสิ พี่ไก่กับเวทีเขาตั้งมาพี่ไว้ว่าสิอ้อมมาพี่ตะหม่องอยู่ก็ได้พี่น้องก็อยู่เต็มที่นี่
นะครับวันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ขอบคุณมหาเฮง
พี่น้องหลาย
ขอให้เฮงๆรวยๆ
รวยแล้วรวยอีกรวยร้อยล้านพันล้านหมื่นล้าน
ปังๆรวยแล้วรวย ร้อยล้าน ขอให้สุขภาพแข็งแรงเจอแต่สิ่งดีๆ
แม่น ดีดี
วันนี้พ่อยุทธก็จะ ขอสิแต่งหน้าให้เลยมื้อนี้ เดี๋ยวฮะ
ข่อยขึ้นยากหรอกคันเป็นน้ำเจ้า
รำถวาย ต้นตาล
<laughs>
นี่เด้ รำถวายตาลครู
อ้อมต้นตันคูมื้อนี้เขาเป็นมื้อแรกเนาะเออ
แม่น
ใครแน่อย่าเป็นมื้อที่สาม
เวทีก็สิแม่นฮอดพี้แม่นบ่
ที่แล้ว
เด็กน้อยอยู่ไสบัด
สุดเดี๋ยวมาก็อยู่หันคือเก่าเด้พี่ไก่ก็อยู่หันรถผมก็จอดอยู่หันเด้พญาวันก็จอดอยู่หันรถผมก็จอดอยู่หันคำอ่อนมันจอดอยู่นี่พี่ไก่เด้ หน้าเวทีก็อยู่แนวอันขี้ดินนี่แหละ
เอาเพิ่นมีโรงทานบ่เดี๋ยวนี้
ฮะ
เพิ่นมีโรงทานบ่ โรงทานอยู่นี่บ่
ยังวะ
โรงทานราดหน้าบ่
มีหลายแนวเด้อล่ะทั้งข้าวปุ้นทั้งข้าวปาดเด้อล่ะ
โอ้ของหวานนี่เป็นตาแซ่บแท้
กินไปแม่กินไป
กินแล้ว
กินแล้วได้หยังกิน
เลยนึ่ง
แซ่บบ่
จ้ะ
อืม
กินแล้วมืออื่นมือแม่อันนี้บ้านเนาะ
มื้ออื่นมื้อ
เออ
อีแม่อยู่ไส
ลูกอันแกนเลยอันแกนเลย
เอาคือมาไกลแท้
เอามาหาลูกสาว
เอาลูกสาวอยู่พี่
เออ
เขามาเฮ็ดหยังอยู่นี่
มาอุเล่นให้
โอ้
มาอยู่นั่นแม่
หึ
เก่งมาได้ย่างมาจากบ้านแขวดินี่
ย่างมาจักกิโล
สัมพอเราบ่สูง
ลูกมาอุอันนี้ลูกอ่อน
<laughs>
โอเคโอเค
วางไหนบัดนี้เจ้าหัวจัก
บ่แม่นเราย่างเราแข็งแรงเด้
จักปีล่ะแม่จักปีล่ะ
เจ้าหัวจักเพ่งบ่
เพลงหยัง
จักปี
แกนก็อยู่นี่
หึ
อันใดก็อยู่นี่
น้ำสาวอ่อนแก่นมอนเออมีเป็นมันแดนอีแสน
แต่
ตึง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 
แล้วจักปีล่ะนี่
จักปีแล้วแม่
70เท่าใดล่ะ
72นี่แหละ
72
เออ
72 2498ติ
เออ
2498แข็งแรงบ่ไข้บ่ป่วย
บ่
นี่
บ่เป็นหยัง
หาบน้ำ
โอ้มาหาเจ้าเอีย
หดผักเลี้ยง ฮะ
มาหาเจ้าเอียนู่นนี่อะไรลูกคุณลูกอ่อนแก่นเอามาหา
สมัยตะกี้ก็หาบน้ำหดผักแล้วสมพอเราบ่สูงบ่ใหญ่ย้อนหยังนี่
เออแม่ลูก ลูกอ่อนแก่นเอามา
ขอนแก่นอยู่อำเภอใดแม่
ในอำเภอเลยในอ่อนแก่นเลย
ในตัวเมืองเลย
เออ
นี่บ่แม่นแถวๆย้อนมาทางเชียงยืนนี่บ่
บ่ อยู่ในอ่างเรื่องเลย
กลางเมืองเลย
เออ
คู่นี่ทอพระล่านี่ก็หาปิดสมัยตะกี้
เออ
ได้ยินบ่ อันเห็นบ่อยู่ไหนอันสมุด
เดี๋ยวนี้ความสูงเท่าใดเดี๋ยวนี้
จักอีกอะไรแล้ว
สองไม้บรรทัด
เดี๋ยว
เอาลองเพลงอีกเบิ่งกันนะ
150ได้บ่
มาลองน้ำเพิ่นยังมาแรง
ฮะ
โอ้กวน
400ฮะ
62 63
162 63
เอาลองเพลงมาเด้อหนึ่งสองสาม
เอาลองสิแม่เต้นพร้อม
อ่ะลองหนึ่งสองสาม
เอาละเก่ง
เอาหนึ่งสองสาม
น้ำสาวอ่อนแก่นน้ำเออมีแฟนมันอยู่แดนอีสาน
แต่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 
ได้ออกกันได้อีกว่าโทรศัพท์น่ะ
ไปอาดลาดกำลังสิจกติบหาติบว่าท่านพ่ออยู่เลยนี่
สมมันมาว่าปานไหน
เออไปอาดลาดแล้วบัดนี้พี่น้องเอาคลิปนี้สวัสดีกันพบกันใหม่คลิปใหม่คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง